เฮ้ยของข่อยคือบ่ได้
แน่
แนะว้าย
โอ้ยแค่นึงจ้ะ
เป็นอะไรบัดนี้
เอ้ย
<laughs> โอเค ทุกคนเปิดภาพมาในมื้อนี้ก็อยู่กับสาวโสด
แม่น
<laughs> โดยสบายดีเด้อน้องหลาเด้อ
สบายดีนั่นล่ะ
โดยสบายดีอ้าสบายมาทางแรกเลยี
สบายด ทางน้องพลอยเนาะ
โดย
FC หลายๆคนเพิ่นอาจสิรู้จักเนาะน้องหลาเนาะ
แม่น
คือว่าทางน้องก็ มีชื่อเสียงอยู่เมื่อก่อน
มือก่อน
<laughs> เด้อ
อดีต
เคยเป็น YouTube เนาะ
มีชื่อเสียง
เออนั่นแหละ
เออ
ซุมื้อนี้ก็มีชื่อคือเก่าหั้นล่ะ
เก่า
เคยเฮ็ดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ห่างหายจากช่องแล้ว
อืม
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
อืมเป็นอะไรน้องล่ะ
รวยขึ้น รวยขึ้นบ่
<laughs> ก็คือเก่าหั้นล่ะ
เป็นจั่งใดสาเหตุ
ก็บ่ได้เฮ็ดนี่ล่ะเพราะว่าตอนนั้นไปอยู่ฝั่งไทยได้เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย
อ
อื
แต่ว่าบั
ื
ม
ดนี้ได้กลับมาแล้วก็เลยอย่าเฮ็ดเลยบ่ได้เฮ็ดเลย
ม
โอ
อืม้ แบบว่าคือทางน้องข้ามไปฝั่งไทยแล้วมันลงคลิปบ่ได้บ่
มันลงได้แต่ว่ามันแบบการเงินมันแบบหยังยอดเงินมันบ่ขึ้นน่ะนะ
อืมอือๆๆ
มันลงได้ลงได้ปกติแต่ว่าการมันสร้างรายได้บ่ได้
สร้าง สร้างรายได้บ่ได้แม่นบ่
อืม
โอ้ โอ้แปลกเนาะสร้างรายได้บ่ได้
ก็บ่แปลกเด้อล่ะสะละน้อย
บ่
เพราะว่าเราไปฝั่งไทยมันก็คนละอิหยัง
อืม
เพราะ AdSense มันต้องเป็นของฝั่งไทยจั่งได้เดะ
อืม
AdSense ลาวเดะ
โดย
อืม
อืมๆเนาะ โอ้ก็เลยบ่ได้ โดยก็ โดนนานเติบที่ว่า
บ่ได้ออกกล้อง <laughs> บ่ได้ออกกล้องแต่โดนน่ะเขินกล้อง
อ่า <laughs> แม่น
อืม
ไม่
<laughs> ผู้จบผู้งามขึ้นกว่าเก่า
บ่ได้ถ่ายตัวเองได้บ่ซะ <laughs> อย่าว่าเกิดกล้อง
แต่ก็ปกติสิถ่ายไปถ่ายผู้อื่นตลอดเดะไปกับทีมงานแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่บ่ได้เข้ากล้องนี่เป็นปีแล้วบ่จักอายกล้องบัดนี้
โอ้
<laughs>
<laughs> จักสิแนมกล้องใด
โดยโดย
อันไปได้
คือมามื้อนี้ก็เนาะ
ไปปะ
มีทาง FC เพิ่นก็คือ
ซื้อกินปะ
เพิ่นก็ฝากมาถามน้องหละว่าถ้าปัจจุบันนี้สถานะหัวใจของน้องนี่เป็นแนวใด น้องมีคนโอ้คนลมอยู่บ่หยังหั้นนะ
โดย คันสิถามเรื่องคนโอ้คนลมเนาะคันถามว่ามีบ่ก็ยอมรับแหละว่ามีเพราะว่ามันก็ปฏิเสธบ่ได้แหละเรื่องนี้นะแต่ถามว่ามีบ่มีแต่ว่าให้ถึงขั้นว่าแบบ
อืม เนาะ
ถึงขั้นนั้นบ่ก็ยังบ่แม่นก็ยังคุยอยู่
เฮ้ย เป็นมะนาวก่อน ตรงบ่ <laughs> ข่อยชวนกิน
อืม
เออ
คันที่ว่าถามว่ามีคุยบ่ก็มีแบบเพิ่นเข้ามาหาหั้นนี่แต่ก็
โดย
ยังบ่ถึงขั้นว่าสิเป็นแบบแฟนอิหยังแบบจริงจังหั้นนะ
อื
อืม
มอืมยังบ่มีเนาะ
ก็มีแต่แบบพอคุยหั้นนี่หั้นนะถามว่าคนเข้าหาเพิ่นมีบ่มี คันเราสิปฏิเสธว่าเออบ่มีเลยก็บ่แม่น
โดยโดย อืมอืมก็คือมีอยู่เนาะปัจจุบันนี้เนาะ
แม่น
โอ้มีจักคนน้องหละมีหลายบ่
ก็สินับเป็นคนก็บ่ได้มันก็หลายคนล่ะเพราะว่าแบบมันก็บ่ถึงขั้นว่าคุยจริงจังแบบพอดีเพิ่นเข้าหาแบบมีเรื่อยๆเข้าหาหั้นนะแต่ก็ยังบ่แม่นหั้นนะ
เออโดยก็คือเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
โดย
เป็นเรื่องธรรมดาของสาวโสดเนาะ <laughs> โดยสมมุติว่าทาง FC เอื้อยนี่เพิ่นเห็นคลิปนี้แบบอยากโอ้ลมนำน้องเดะซะได้บ่
ก็ได้คันว่าเพิ่นอยากโอ้ลมหั้นนะแต่ก็ลองเบิ่งก่อนนั่นล่ะ
อื
คันว่าผ่านหรือบ่ผ่านก็
ม
<laughs> ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อยู่ที่ว่าจะคุยกันแนวใดเนาะ
โดย
โดย
เออแม่นความน้องแหละ
ถามว่าเข้ามาโอ้มาลมนี่ได้บ่นี่ก็ได้ เพราะว่าคุมื้อนี้ก็มีเข้าอยู่ก็มีแบบส่วนหลายสิเข้าแบบเพิ่นทาง FC หลายกว่า
อื
ก็ยังมีแบบเพิ่นที่ยังเห็นคลิปเก่าอยู่เพิ่นก็ยังคิดว่าเฮ็ดคลิปอยู่จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็ทักมา
ม โอ
ถามห้ลายคนอยู่น้องหย่าแล้วบ่เฮ็ดคลิปจั่งซั้นจั่งซี้ก็ตอบเพิ่นตามความจริงแหละว่าหย่าแล้ว
อ้อๆ อืมอือๆหย่าแล้วเนาะ
แม่นบ่ได้เฮ็ดแล้ว
โดยแล้วลำไร่ลำนาได้ซะน้องหละมื้อนี้
ว่าแล้วก็ยังบ่แล้วคักหั้นแหละยังแบบเหลือนิดๆหน่อยๆหั้นล่ะเพราะว่ามันบ่มีน้ำ
อืม
หึ
โอ้ยังบ่ทันมีน้ำเนาะ
หิวข้าว คิวอืม
คิดว่ายังอีกโลนบ่น้องหละสิแล้วนี่
บ่ บ่โดน
อืม บ่เอาผู้บ่าวมาลำนาช่วยบ่
ก็น่าสิบ่มีก็ได้ดอกเพราะว่า มันเหลือน้อยเดียวหนึ่งเพราะว่า
อืม
บ่จำเป็นดอกเพราะว่าคันมาก็คือสิมาไกลแล้วเพราะว่ามีแต่ฝั่งไทยเนาะ
อ้าวมีหรือไหมผู้ใดทักมานะชวนมาดำนาโลด
อืม
<laughs> ทักมาชวนมาดำนาโลดผู้ใดทักมานะ
โดย เอ้ยเนาะ ก็มื้อนี้ก็มีทางอ้ายผู้หนึ่งเนาะเพิ่นก็เป็น FC ของน้องหั้นแหละน้องหละเอ้ยเพิ่นก็มีน้ำใจ
โดย
ฝากเงินมาให้เนาะเป็นจำนวน1,000บาทน้องหละเอ้ย
อืม
ช่วยให้ช่วยซื้อบัตรเติมเงินให้หรือว่าซื้อแนวอยู่แนวกินเพิ่นว่า
อืม
โดย
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นนี่สิเคยคุยกับน้องบ่อันนี้ก็บ่รู้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็หากะทักมาหาเอื้อยเช้านี้
แต่ โดย แต่คันทางในเขาในทาง
อืม
FC เพิ่นเว้าว่าอยากให้ถ่ายคลิปแบบอยากเห็นหน้าบ่ได้ออกกล้องแต่โดนนี่ก็มีอยู่ผู้หนึ่ง
อืมมีอยู่เนาะ
โดย แม่นแต่ก็ หาก็รู้จักมื้อนี้ล่ะ <laughs> เพิ่นทักืเข้ามา
อ มเพิ่นได้บอกว่าสิโอนเงินโอนหยังมาให้นี่
บ่เพิ่นบ่ได้บอกมีแต่บอกว่าอยากให้น้อ้งออกคลิปอิหยังแบบนี้น้องถามว่าน้องยังเฮ็ดคลิปอยู่บ่อิหยังแบบนี้นะก็ตอบเพิ่นไปว่าบ่ได้ถ่ายแล้วบ่ได้ถ่ายว่าเพิ่นว่าปกติเห็นไปกับทีมงานหั้นนะ
โอ อื ม
อืม
บอกว่าหย่าแล้วบ่ได้ไป
โดยแม่น
มีแต่เท่านี้ล่ะเพิ่นถามว่าอยากให้ถ่ายคลิปอิหยังซั้นซี้แต่เรื่องเงินเรื่องคำหยังเพิ่นก็บ่ได้เว้าหรอกว่าอ้ายสิให้เงินซื้อนั่นซื้อนี่เด้อก็บ่ได้เว้า
อืม อืมอืมก็คือยังบ่ได้เว้าหยังเนาะ
แม่นเพราะว่า
โดย
คันซาน้องพลอยเดาๆมันสิน่าสิมีอยู่คนหนึ่งอะล่ะที่ว่าเพิ่นทักเข้ามาประมาณ
เออ
อืม
ว่าเรื่องถ่ายคลิปถ่ายหยังหั้นล่ะ
โดย
FC หาก็รู้จักมื้อนี้ล่ะ
อืมอือๆๆ
ละเอียดไว้เนาะ
คันสมมุติว่าเพิ่นสิอันแบบขอลมนำน้องขอจีบน้องแบบนี้เด้อจ้ะได้บ่
คันถามว่าได้บ่คันเพิ่นอยากลมอยากจีบก็เรื่องได้ก็ได้แต่ว่าคันว่าสิผ่านบ่ก็ <laughs> อีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> เอ้าน้องมักผู้ชายแบบใดซะ
ก็คือเคยตอบไปคุคลิปมาตั้งแต่ลงคลิปตอนนั้นก็ว่าบ่มีสเปก
บ่มีสเปกเนาะ
โดย
โอ
คือเบิ่งน้องนี่แบบ
้
เบิ่งแต่เวลาตอนเวลาเขามาคุยกันแม่นบ่
แม่น
ถ้าคุยแล้วมันสิรู้เองดอกว่าเออผู้นี้ถูกใจเราเนาะ
โดย
อืม
อืมแบบเรื่องอายุของเพิ่นเด้ซะน้องหละ
เรื่องอายุก็บ่ติเดะ แต่คันถามว่าแก่หลายอิหยังแบบนี้ก็น่าสิแบบบ่ปานใดหั้นนะ
อื
คันว่า 40 40ขึ้นไป40นิดนิดนี่สิได้อยู่
ม อื
40อะให้จำอยู่ซะ40
ม
50พอ
โอ
คันสิเลยนี่ก็คือสิ
้ บ่ได้เนาะ
โดย
ก็ถือว่าเอาบ่ได้เนาะน้องหละเนาะ
แม่น
อืมอืมๆ40 50นี่ได้
40 30นี่นะ
อืม
แม่น 30กว่าอิหยังแบบซี้นะ
โดยโดย
แนวนั้นก็ได้
คือปัจจุบันนี้น้องอายุเท่าใด จักปีแล้ว
ปัจจุบันนี้บ่แม่น19แล้วบ่18 19แล้ว
อืมอืมๆโดยโอ้กำลังเป็นสาวขึ้นใหม่ <laughs> เป็นตาฮักตาแพง FC เพิ่นก็เห็นแล้วก็หลงใหลว่าซั่นซะอยากโอ้อยากลมนำอ่ะก็บ่ว่าหลายทางเอื้อยก็สิมอบเงินให้เลยเนาะน้องหลาเนาะอ่า
โดย ขอบใจเด้อ
ถึงมือเป็นที่เรียบร้อยเนาะผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็ท่าเบิ่งอยู่
ถ้าเบิ่งน้อง
<laughs> ก็คือสิดีมุกดีใจเนาะแบบว่าเออเงินก็มาฮอดจอดถึงแล้วแล้วก็ได้เบิ่งคลิปน้องพลอยนำสถานะ ก็ถือว่ามีคนล้มเนาะแต่ว่ายังบ่ถึงขั้นว่าเป็นชู้เป็นแฟน
โดย
มีคนลบนี่บ่แปลกแต่ถ้าบ่มีคนลบนี่แปลกเด้อ
โดย
<laughs>
ก็คือตอบไปตามเว้าหั้นแหละว่าคันถามว่ามีคนโอ้คนลมบ่ก็ยอมรับแล้วว่ามีมันมีบ่ปฏิเสธเนาะ
เออ อืม
คันว่าสิบ่มีน่ะติว่ามันแม่นบ่ว่าซะ
อืม
หลายคนก็สิบ่เชื่อเดะบัดนี้
บ่ แม่นบางคนก็ว่าสิตั๋วซะบ่ตั๋วซะก็บอกตามจริงหั้นล่ะ
อืม
เนาะสิว่าเออเป็นไปบ่ได้ดอกผู้จบผู้งามเนาะคือว่าบ่มีคนโอ้คนลมแบบนี้หั้นน่ะ
อืม
อืมโดยโดย
ลงไปโคตรสิเอาเนาะ
กินข้าวเที่ยงได้ซะน้องหละมื้อนี้นะ
ยังบ่ทันได้กิน
ข้าวเช้าเด้
ข้าวเช้ากินแล้ว
เออใครอยู่ซะ <laughs> ข้าวเที่ยงกินจักโมงข้าวเที่ยงนี่
ก็เป็นตามบางเทื่อบางเทื่อก็บ่ได้กินเลยกินข้าวแลงเลยบ่อยาก
เออจึงพอจึงว่าหุ่นน้อย
กินตามอยากนะเบิ่งนี่เนาะ
โดย
อยากให้ได้กินยามนั้นแม่นบ่
กินตามปากอยาก
เออ พอจึงว่าหุ่นน้อยคิงบางทุกคนเลยเออจ้ะ
มีแผนสิไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไสมื้อนี้
อยู่เรือนเนาะ
อื
แม่นอยู่กับแม่เดะ
ม
เพราะว่าบ่มีผู้อยู่กับเพิ่น
อืมแม่เพิ่นเป็นจั่งใดแม่
แม่เพิ่นก็คือว่าหั้นล่ะ ไปหาหมออยู่ไสก็บ่หายบ่เซาหั้นล่ะ
อืม เป็นแนวใดน้องล่ะ
ก็สิว่าเป็นจั่งใด เพราะว่าไปหาหมออยู่ไสก็เพิ่นบ่ติแบบบอกบ่ได้ว่าเป็นโรคอิหยังหั้นนะ มีแต่ว่าตอนแรกเริ่มต้นที่เพิ่นเป็นน่ะ
บ่
มันเจ็บนี่แล้วมันแบบลุกบ่ได้คล้ายคล้ายคือแบบเราล้มทับเส้นแล้วเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นนะ
อ๋ออ๋อ
มันมึนมันปวดมันเจ็บหั้นนะ
อืม
น้องพลอยนี่พาแม่เพิ่นไปหาหมออยู่มุกดาหารนี่สองเทื่อแล้ว
ๆโอ
แต่ว่าไปรอบแรกน่ะคือสิดีไปรอบแรกไปอยู่โรงหมอหลวงหั้นล่ะ
้ อืม
คือสิดีแต่ว่าบัดไปรอบสองก็เลยว่าเออมันดีแล้วเอายามาให้มันเป็นเดือนเลยว่าให้เพิ่นลงไปพาไปรอบสอง
อืม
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 บัดไปเอามารอบนี้ผัด กินผัดซื่อๆอยู่คือกินยาไปซื่อๆนี่ล่ะรอบสอง
อื
แล้วก็
ม
เบิดนำหมออยู่ลาวนี่ก็บ่แม่นเล่นๆแต่ว่าที่ว่าไปตรวจเบิ่งแบบไปพาไปกวดน่ะสองเทื่อแล้วแต่ก็เว้าบ่คือกันจักหมอ
อืม
เอาเลยแล้วบ่
อ้าวแต่ละหมอเพิ่นว่าแนวใดซั้นน้องล่ะ
บางผู้บางคนเพิ่นก็ว่ามีหลายแนวมีกระเพาะนำบางคนก็ว่า และไปหาหมออยู่ไทยน่ะเพิ่นเบิ่งเพิ่นบอกว่าเป็นแบบประมาณว่านอนทับเส้นประมาณนี้หั้นนะ
อืม อ
อื
ื
ม
ม
เพิ่นเว้าแบบนี้
ไอ้นอนจั่งใดเด้ว่าจับเส้น
สรุปแล้วโตสรุปบ่ได้เลยว่าเป็นหยังแม่นบ่
แม่นและไปอีกหมอผู้หนึ่งเพิ่นก็เว้าว่า อิหยัง
แต่หมุกคือบ่ได้กวดเนาะข้อย
ประดงขึ้นตาแบบซี้ บัดคันแบบ
โอ้
เอาง่ายๆซะอันพาแม่รักษานี่มีทั้งเรื่องแบบหมอแพทย์หมอซี้แล้วก็เรื่องความเชื่อนำ
อื
ปนกันจนว่าเบิดบ่แม่นเล่นๆแล้วจะบ่มีแล้ว
ม อืมอือๆ
แต่ก็ยังบ่มีอาการว่าสิดีขึ้นบ่หรือว่าแนวใด
บ่หนักลงเลยซ้ำ
เออ
ปกตินี่ยังเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ลุกไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ได้บัดนี้น่ะคือสมมุตินี่เพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นั่งนอนเบิ่งโทรศัพท์ซื่อๆก็นอนหลายก็เจ็บ
โอ
นั่งก็เจ็บ
้
อืม
คือปกตินี่คันว่ามันคือปวดคือหยังเพิ่นก็สิบีบสิหยังเนาะอันนี้น่ะ
อืม
บีบก็บ่ได้บีบก็เจ็บบาดนี้คือว่าเดะ
แบบซูนบ่ได้เลยแม่นบ่
แม่นจับแถวนี้น่ะมันแข็งเบิดเลยเดะเพราะมันเป็นโดนแล้ว
เออ
แม่น้องพลอยนี่ล้มมื้อสงกรานต์มื้อที่สองเป็นตั้งแต่นั้นมาแบบ
โอ้
ถือหากขนาดหากะเป็นได้นี่เบิดบ่แม่นเล่นๆล่ะ
อื
เพราะว่า
ม
จักสิว่าแนวใดพาไปหาหมอก็จนบ่รู้ทางสิไปนะไปเบิดแล้ว
จริงเนาะเอา ผู้ปัวปัวบ่ถูกทางผู้หมอผู้กวดก็บ่รู้ว่าเป็นหยังแต่ละหมอเว้าบ่คือกันเนาะ
แม่น
เป็นนั่นก็ว่า
หมออยู่ฝั่งลาวนี่ก็ไป
เออ
เป็น
อืม
หลายบ่อนแหละบัดหมออยู่
ไขมันไขมิน
อืม
ตอนแรกก็เออหมออยู่ลาวบ่ดีก็คองนำหมอไทยไปหาหมออยู่ไทยก็ตอนแรกน่ะคือก็ดีใจแล้วรอบแรกมากินได้2-3มื้อว่าเซาบ่เจ็บบ่หยังเลยบาดนี้
อืม อืม อืม
ก็เลยว่าเออยาใกล้เบิดแล้วพาไปเอารอบสองบาดนี้
อืม
บัดไปเอารอบสองบัดเอามาให้อยู่ได้เป็นเดือนเลย
อืม
อืม
ผัดกินมากินรอบนี้ก็เพิ่นจัดยาให้มันมีแบบใหม่นำแบบเก่าก็มีคือกันมีครบคุแบบ
เออ
เพิ่มแบบใหม่มาว่าให้ดีกว่าเก่าเพิ่นบัดกินผัด
เพราะว่าเป็นน้ำเอา ไม้แล้ว
อืม
อาการน่ะทรุดลงบาดนี้
โอ
อืม
ทรุดลงแล้วก็เจ็บคือเก่าบาดนี้ค่ะ
้
ช่างว่าแท้
อืมอืมย่างลุกย่างได้อยู่บ่น้องล่ะ
ย่างได้ก็ไปได้นิดๆหน่อยๆของเพิ่นนั่นแหล้ว
เอออืม
บ่ได้คือเก่าหั้นล่ะ
แล้วไปเบิ่งอยู่บ่อันพวกอันหยังก็หมออันหูตาบ่เห็นน่ะ
โอ้ยเมื่อยน่ะ
อันนั้นเบิดตัวนั้นน่ะก็หลายคือกันน่ะความเชื่อเพิ่นก็เว้าว่าเออมีแนวเฮ็ดหั้นนี่ก็ไปแก้ไปหยังนำเพิ่นเทื่อละพันสองพันหั้นนี่ก็บ่เซา
ไปเบิ่งแล้วเนาะ อืม อืม
อืม
เฮ็ดแนวน่ะบ้านเราเนาะเฮ็ดไปเบิดเนาะ
แม่นก็เอาง่ายๆคือ
ลองเบิ่งก็บ่ลองก็บ่รู้หยังกะ
ลงหมอเบิดคุแบบเลยนะหมออีกผู้หนึ่งก็เป็นหมอที่แบบรากไม้อิหยังหั้นนะเอายามาต้มหั้นนะ
อืม อืม อืม
ผัดไปเอาตัวนั้นมากิน2-3มื้อผัดเจ็บจนว่านั่งไห้บัดน่ะ
อืม
ว้าวให้หนักกว่าเก่าแม่นบ่
อืมเนาะ
แม่นแฮ่งหนักกว่าเก่าแล้วหมอหากหมอเพิ่นก็เว้าคือได้ล่ะเพราะตอนแม่สิไปน่ะเพิ่นค้ำในตาสองข้างนี่
เออ อืม
บัดไปเพิ่นว่าประดงขึ้นตาบัดนี้
อืม
ก็เลยอันว่าให้มากินเพิ่นว่าคันบ่รักษานี่ตาบอดเลยเดะเพิ่นว่าซี้เว้าตาย้านเดะ
เออ
เออ
แล้วพามากินมื้อที่หนึ่งก็เริ่มเจ็บแล้วมื้อที่สองมื้อที่สามจนอยากหย่าพู้นแหล้วแต่หมอเพิ่นก็บอกไว้อยู่ว่าคันกินไปแล้วคันมันถูกกับเราน่ะมันสิเจ็บเด้อเจ็บจนอยากหย่ากินพู้นแหละว่ะ
อืม อืม
ก็อีแม่เพิ่นก็ทนกินมาจนว่าพู้นแหละ
อืม
หลายที่เติบมันก็ส่ำเก่าบ่ดีบ่เซาผัดแฮ่งกินแฮ่งเจ็บซ้ำแม่นผัดแฮ่งกินแฮ่งเจ็บ
บ่ บ่ขึ้นบ่เกินให้เก็บลงแม่นบ่
อืม
ยามใดที่กินนั่นว่า
แทนที่จะกินยังเซาหรือว่าสิผ่อนลงเนาะ
หากไม้ แม่น
ให้หนักกว่าเก่าฮ้วย มันจั่งเป็นแบบว่ากินซ้ำเติมตัวเองได้ซั้นเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นมันคือแบบ
เออ
เอาง่ายๆซะแม่อันว่าน้องพลอยน่ะเพิ่นคนอ้วนแต่ว่าผัด
อืม
อืม
กินค่าเพิ่นเป็นมาตั้งแต่ลงมื้อสงกรานต์มื้อที่สองหั้นนะ จนจ่อยเบิดเลยนะคนเพราะว่าคลำเดะ
แม่นแหละ
คลำเพิ่นให้คลำนั่นคลำนี่คลำเบิดจนว่า
อืม
แม่จนเว้าพู้นแหละเออแม่นี่สิบ่ได้ล้มญ้อนโซญ้อนหยังดอกสิล้มญ้อนคลำนี่แหละกินบ่ได้กินหยังขาดสารอาหาร
มันลำจนหิวแล้วเนาะ แม่นอันนี้แหละ
แบบกินหยังก็บ่ได้เลยเดะ
อืม เนาะ
ตอนที่ว่ายังบ่ได้พาไปหาหมอผู้เพิ่นแบบนำเกี่ยวกับรากไม้สมุนไพรหั้นนะ
อืม
ก็ไปซื้อซี้นอยู่กินซี้นอยู่แบบซี้นควายซี้นหยังหั้นนะ
อื
พอมีแรงแบบพอไปหาหมอทางนี้เพิ่นว่าบ่ให้กิน
ม
เพิ่
เอ
อา
นก็แนะนำมาให้แนวคลำน่ะว่ากินได้สองสามอย่างหนึ่งบัดกบเขียดไปกินตั้งแต่เป็นเริ่มต้นพู้นเดะซะ
อ
เออ
ก็เบื่อ
เนาะแม่นความนั่นล่ะกินแต่แนวเก่าก็เบื่อได้เนาะ
แม่น
พาหลายหมอแล้วก็บ่ดีเนาะ
อื
<laughs>
ผู้หนึ่ง
ม
ไปฮอดทีปแหละ
ให้คลำหนึ่งผู้หนึ่งคลำมารวมกันแล้วพู้นฮ้วยมันเกือบสิบ่ได้กินหยังจักอย่างพู้นเดะเบิ่งนี่
อืม
แม่นอยู่
จั่งใดเนาะเอ้า FC เราทางไกลบ่ได้ แบบคุ้นเคยกับอาการนี่เนาะแบบเออพอมียาดีเนาะ
อืม
โดยแม่น
แนะนำให้น้องเพิ่นแหน่หรือว่า อันเนี้ยยื่นมือเข้ามาช่วยแหน่ก็ได้เนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็สิปวดแบบหัวแบบมึนข้างหนึ่งแล้วแขนข้างนี้แบบเอาง่ายๆสิปวดจนว่าใช้หยังงานหยังบ่ได้แล้วนะ
อืม อืม อืม
อืม
มึนเจ็บ
โดยโดยโดย เป็นมานี่ฮอดโดนแล้วบ่
คันมีซื้อมา 90,000ปลาย
เป็นตั้งแต่มื้อสงกรานต์มื้อที่สอง
มื้อสงกรานต์มื้อสงตั้งแต่มื้อนั้นเลยแม่นบ่
แม่น แม่นตั้งแต่มื้อนั้นตอนแรกนะเพิ่นลงไปช่วยเวียกอยู่
เออ
เอาพอได้ขี่
เรือนแบบมีงานมีหยังเพิ่นกินฮีตหยังหั้นนะ
อืม
อืม
บ้านนี้
แล้วไปกินซี้นงัวบัดทีนี้ค่ะแล้วมันแบบ
อืม
เป็นมาเลยแล้วมาวันนั้น น้องพลอยก็ว่าสิไปหลิ้นสงกรานต์นั่นแหละเพิ่นโทรนำบัดนี้กลับมาหาแม่บัดนี้บ่ได้ไปหลิ้นบ่ได้หลิ้นสงกรานต์นำหมู่เลยสงกรานต์
อืม อืม
อ
แล้วก็เป็นมื้อืนั้น
ม
ขนม
ยาวมาเลยบัดนี้
3,000
ยาวมาเลยแม่นบ่
ยาวจนเดี๋ยวนี้ก็คือเอาง่ายๆจะแฮ่งทรุดลงซะ
จั่งใดซั้นเนาะ
อื
ลูกก็อยากให้แต่แม่เซาหมอนั้นหมอนี้ก็พาไปเบิดแล้วเนาะ
ม
แม่น
เฮ็ดได้ซั้นบัดนี้ บ่มีบ่อนอื่นอีกบ่บ่มีผู้แนะนำให้อีกบ่
ก็ยังบ่มีตอนนี้มีแต่ว่าคันว่าไปคันแม่นไปอีกบัดนี้ก็แม่นสิพาลงไปฝั่งไทยคือเก่าแล้วสิพาไปคลินิกเอาบัด
อืม
ยังเหลือความหวังอันเดียวนั่นล่ะเดะ
อื
อืม
ลองเบิ่งเนาะต้องลองคันได้ลองก็ลองไปให้สุดโลดคันลองแล้วก็
ม
โดย
เออบางทีมันต้องมีบ่อนใดบ่อนหนึ่งแหละบ่อนเราสิปัวถูกหั้นนะ
ไปแต่ละเทื่อค่าใช้จ่ายหลายบ่น้องล่ะ
หลายเทื่อถือเงินไปเป็นหมื่นก็เกือบเบิดพู้นแหล้ว
อ
เพราะว่าไปสองคืนเดะสองคนบัดค่าไปเรานี่ล่ะค่า
ม
อืม
กินอีกบัดทีนี้แล้วค่ายาอีก
เนาะ อื
ค่ากวดอีกเนาะ
ม
ว่าสิให้ฮอดหมื่นบ่มันก็บ่ฮอดแต่เอาง่ายก็มันก็เกือบฮอดหั้นล่ะ
เอาง่ายๆคันบ่มีเงินหมื่นบ่กล้าไปเดะเนาะ
แม่นขนาดไปมุกดาหารใกล้ๆอันนี้
อืม เออ
คันเอาง่ายคือนั่นแหละเพราะว่าไปสองคนเดะไปผู้เดียวแม่เพิ่นไปบ่เป็นบาด
อืม
โอ้ยเนาะ
เพิ่นว่าผู้เฒ่าเนาะไปเลอๆ
อืม
อืม
เหลๆอีกอย่างก็เพิ่นย่างบ่ค่อยได้เราต้องพึ่งตัวเพิ่นตลอดหั้นนะ
บ่คนเป็นคือเก่าแหละ นั่นแหละ มีผู้ไปนำ
อืม
ว่าสิไปป้าให้แม่ผู้เดียวเนาะบ่ได้แล้วอะ
จั่งซี้ อืม อืม
โดยโดย ก็ถือว่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ทางสาวละน้อยก็รับภารกิจ
โดย
ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนได้เงินก็ฮอดถึงมือน้องพลอยเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่าช่วยค่าหืดค่ายาทั้งแม่น้องเนาะ
โดย
แต่เรื่องสถานะหัวใจก็ยังพออันเปิดโอกาสให้ทางหนุ่มๆอยู่
โดย
อายุ50ลงมา <laughs> เกินหั้นก็คือบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
โดยโดยเอา ทางทีมงานมีหยังสิถามน้องเพิ่นต่อบ่
ตามนั้นแหละเนาะตามที่เว้ามาตามเบิ่งไปหั้นแหละก็โอ้ลมกันกับน้องเพิ่นก็ได้ทั้งเรื่อง เรื่องหัวใจแหน่เรื่องชีวิตประจำวันแหน่แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอาการแม่เพิ่นแหน่เนาะก็ให้ FC เพิ่นก็เบิ่งๆแล้วก็
โดย
เผื่อเพิ่นมีแบบมีวิธีช่วยเหลือเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น เพื่อรู้ว่าเป็น
โดย
เออนั่นแหละโดย
อิหยังหั้นล่ะเนาะ ปีนี้ก็เอาง่ายง่ายก็บ่ค่อยคือปีบ่ดีคือปีก่อนหั้นล่ะ
อืมๆอ่ะใน FC ก็ถ้าว่ารู้ก็
อืม
บ่ให้อันเบิ่งเลื่อนผ่านเนาะเออถ้ารู้ก็แนะนำมาก็ได้น้องหล้าเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
โดยอ่ะก็คือสิบ่มีหยังหลายก็ตามนั้นแหละทุกคนเนาะ
โดย
อ่ะโอเคโอเคมื้อนี้ก็
อ่ะสบายดีเด้อน้องหลาเด้อ
โดยสบายด
โดยสบายีดี
สบายด
ี